ตลาดทองคำนะครับเข้าสู่สภาวะ all time high นะครับเป็น Trend นะครับ จริงหรือไม่นะครับ Gold Hunter นะครับยังสามารถใช้การได้จริงหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเรามาคำตอบ ด้วยกันครับ เขา all time high ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยทางด้านนะครับ fundamental นะครับเกี่ยวกับด้านสงคราม นะครับปัจจัยภายนอกนะครับแต่ทีนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ Gold Hunter เนี่ยนะครับ เขาเหมาะในตลาด sideway นะครับแต่ นะครับถ้าตลาดทองคำเป็นสภาวะ uptrend นะครับหรือ downtrend เนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับ Gold Hunter ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะ นำมาใช้ยังไง นะครับอันดับแรกเวลานะครับเราดูโครงสร้างของราคา นะครับของทองคำเนี่ยนะครับถ้าทองคำมันเป็น uptrend นะครับ การที่เราจะใช้ Gold Hunter นะครับแน่นอนที่สุดนะครับเราต้อง นะครับเทรดตาม Trend นะครับ ถ้าทองคำนะครับ เป็น uptrend นะครับ เราก็รอให้นะครับราคาเขาย่อลงมานะครับแล้วเราค่อย นะครับดูเงื่อนไขของ Gold Hunter นะครับเช่นมีสัญญาณบ้างอะไรบ้างนะครับดู Sto อะไรเนี่ยแล้วเราก็ ออกคำสั่ง buy นะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดู นะครับกราฟทองกันเลยนะครับในช่วงนี้นะครับนะครับช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่จุดนี้นะครับ นะครับตั้งแต่จุดนี้ นะครับทองคำเนี่ยมันเป็น uptrend เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เติมปากกานะครับ เอาสักสีเหลืองแล้วกันนะครับ เอาสีเหลืองแล้วกัน นะครับ นะครับนี่เพื่อนๆนะครับดูนะครับตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับ ทองคำเป็น uptrend นะครับเพราะอะไรครับเพราะเขายก ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสร้าง นะครับ higher high แล้วก็ยก lower low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่คือทองคำเป็นสภาวะ uptrend นะครับวิ่งขึ้นไปเป็น channel นะครับตามเส้นปากกาที่ผมขีดให้เพื่อนๆเห็นนะครับ สีเหลือง นะครับอ่ะทีนี้ แล้วพอเป็น uptrend เนี่ยนะครับเราจะใช้ Gold Hunter ยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบ นะครับ ปากกานี้ออก นะครับอันดับแรกก่อนนะครับ เวลานะครับถ้ามันเป็น uptrend นะครับเราก็ต้องเล่นไปตาม Market Structure ก็คือเรา รอเล่นหน้า buy นั่นเองนะครับเช่นนะครับจุดนี้เห็นไหมครับราคาลงมามีออเดอร์ buy หลุดนอกกรอบ overlay ล่าง เห็นไหมครับเราก็เปิดออเดอร์ครับ เปิดออเดอร์ buy เห็นไหมครับพอเราเปิดออเดอร์ buy ปุ๊บเราอาจจะมาเช็ค Sto ครับว่า Sto อยู่ฝั่ง overbought หรือฝั่ง oversold หรือเปล่า นะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับพอเราเข้า buy ตรงนี้เห็นไหมครับ เราขึ้นมาเก็บ ที พี ตรงนี้ เห็นไหมครับนี่เราได้หนึ่งไม้ นะครับหลังจากนั้นนะครับ ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรครับเพราะ เพราะโครงสร้างราคามันเป็น uptrend นะครับฉะนั้นเราก็จะรอให้ราคาเนี่ยตรงนี้ครับก็ลงมา retest ตรงนี้นะอีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมครับแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วราคาขึ้นไปนะครับนี่เราสามารถเก็บ ที พี ตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบแล้วก็ตรงบนลายบนอีกรอบเห็นไหมครับ เราเล่นตามเทรนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ นะครับว่ากรณีที่นะครับ พอตลาดมันขึ้นไป uptrend แล้วนะตรงนี้นะครับตลาดเปลี่ยนเทรน นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนด้วย นะครับปากกาสีเหลืองแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะตรงนี้นะครับโครงสร้างของราคามันขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้มันเกิดการเบรกนะครับก็คือตรงนี้คือเบรก ก็คือ บี เอ็ม เอส break Market Structure เห็นไหมครับ ก็คือการเปลี่ยนเทรน นะครับพอมันเบรกแล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตาม คิว เอ็ม ถูกไหมครับ เกม คิว เอ็ม อาร์ เนาะเกมกลับตัวแล้วมันทิ้งตัวลงมาข้างล่างเห็นไหมครับเพื่อนๆทิ้งตัวมาข้างล่าง นะครับแล้ว ทำ lower low ตรงนี้ นะครับแล้วก็ทำ lower low ไปเรื่อยๆตรงนี้ high นะครับแล้วก็ทำ lower high นี่คือสภาวะการเป็น downtrend ฉะนั้นเราต้อง รอจังหวะในการเข้า sell โอเคไหมครับ นี่ แล้วผมขออนุญาตลบนะครับมาจากนั้นโครงสร้างนะครับพอโครงสร้างราคาตลาดเนี่ยมันเป็น downtrend นะครับ เราก็ดูนะครับ สัญญาณ นะครับโฟกัสไปที่ sell เหมือนอย่างตัวอย่างตรงนี้นะครับ สัญญาณ sell มาแล้ว นะครับแล้วสัญญาณเงื่อนไขเข้าเงื่อนไขครับก็คือ ฉีกนอกกรอบ border line นะครับแล้วก็อาจจะมาเช็ค Sto ครับว่าอยู่ในฝั่ง overbought หรือเปล่านะครับได้หมด เงื่อนไขข้อหนึ่งข้อสองผ่าน เข้าออเดอร์ดีครับรออะไร นะครับเนี่ยเก็บ ที พี หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็เก็บ ที พี สองที่ border เส้น border line ล่างนะครับ ที พี หนึ่งที่เส้น border line กลาง นะครับนี่ตัวอย่างนะตัวอย่างการ ใช้นะครับ Gold Hunter ในสภาวะที่ตลาดเป็นทั้ง uptrend แล้วก็เป็น downtrend อ่ะตรงนี้ มาดูตรงนี้ต่อนะครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้นะครับมัน retest ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีสัญญาณจาก Gold Hunter แสดงว่าเราไม่เข้าเราไม่เข้านะครับ อ่าเรามาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็น sideway เนี่ยใน sideway ก็ sell นะครับถ้าขึ้นเด้งข้างบนมีสัญญาณ sell เราก็ sell ลงมาได้นะครับสัญญาณ buy เราก็ buy ขึ้นเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็น sideway นะครับเราเล่นได้ทั้งฝั่ง sell แล้วก็เล่นได้ทั้งฝั่ง buy โอเคไหมครับ อ่าทีนี้ตรงนี้มามาเป็น uptrend ต่อนะเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้เป็น uptrend นะครับ นะครับ นะครับตรงนี้พอเป็นเป็น uptrend โอเคครับเราจะรอให้ราคาเขา ย่อลงมานะครับแล้วมีสัญญาณจาก Gold Hunter คือ buy นะครับ buy ตรงนี้แล้วเพื่อนๆดูข้างล่างเห็นไหมครับ Sto ก็อยู่ฝั่ง oversold พอดี เข้าครับ นะครับเข้า entry ที่ตัวเรื่องนี้นะครับแล้วเก็บ ที พี หนึ่งที่ เส้น บนเลือดขายคางนะครับแล้วก็ ที พี สอง ที่เส้น บนเลือดลายบนนะครับหรือเราอาจจะดีไซน์ นะครับ ที พี ที่ระยะจุดก็ได้ นะครับเล่นแบบนี้ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ Gold Hunter เนี่ยนะครับ สามารถนะครับเทรดได้ทุกสภาวะตลาด นะครับ เทรดได้ทั้ง sideway นะครับ uptrend แล้วก็ downtrend แต่ นะครับมันจะมีความแม่นยำ ที่มากยิ่งขึ้น นะครับถ้าตลาดเป็น sideway นะครับฉะนั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตั้ง Gold Hunter ไปแล้ว นะครับ ก็นำไปประยุกต์นะครับเล่นไปตาม Trend นะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ นะครับปกติ นะครับแล้วก็การเล่นตาม Trend นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถนะครับ run ที พี นะครับระยะไกลได้เนาะ นะครับเพราะว่ามันวิ่งเป็น channel ขึ้นไปข้างบน นะครับแต่ถ้าเล่นสวน Trend เนี่ยนะครับผมไม่แนะนำให้ สมาชิกเพื่อนๆใช้ Gold Hunter นะครับเพราะมันจะมีความสุ่มเสี่ยง นะครับเล่นไปตาม Trend ดีกว่านะครับแล้วก็วาง ที พี นะครับให้มันไกลขึ้นนะครับเพิ่ม risk and reward นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ก็เนื้อหานะครับประมาณนี้ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง Gold Hunter ไปแล้ว นะครับก็ลองไปใช้ดู นะครับรับรองว่า นะครับท่านจะทำกำไรนะครับ กับตลาดทองคำนะครับได้ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกสภาวะ นะครับของ ตลาดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับนักเทรด นะครับฝากกดไลค์นะครับฝากคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้ว อี พี ถัดไปนะครับเรามาชมกันว่านะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโค้ชบุรินทร์นะครับ Hybrid Trading นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับสวัสดีครับ